สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ช่อง เก้าเก้า ไอ โอ นะคะ วันนี้น้องเก้าเก้ามาให้อาหารน้องม้า อันนี้ม้าแคระค่ะม้าแคระ มีตัวเดียวเนี่ยมันกำลังรอกิน มันกำลังรอกินผักจากพี่ก้าวเลยเนี่ย อ่า ดูสิ
เอาก็แค่นี้ก็ไม่จะจับ
ไม่กลัวค่ะลูกไม่กลัวค่ะ อ่า กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลย
เอาให้มันหน่อย
เอาอันยาวๆ หนูก็เลือกอันยาวๆอย่างเงี้ยน่ะ
อันนี้ทิ้งได้เหรอ
อ่า พี่ก้าวให้อาหารพี่ก้าวให้อาหารน้องม้า
เลือกอันยาวๆ
พี่ก้าวขยับมาใกล้ๆอีกได้ไหมอะลูก ฮะ
เอาอันยาวๆ
หนูอยากกินเต่าอ่ะ
เอาเอาป้าอุ้มขึ้นดิ ได้เขารับมันรับน้ำหนักได้โลนึง เอ้ยมันรับน้ำหนักได้ร้อยโล
ไม่กลัวหรอกลูก ไม่กลัวหรอกลูก
ขึ้นเลย เออ อย่างนั้นแหละ ถ่ายรูปให้ดูกาก้าหันหน้ามา
เย้ เก่งมาก เย้ เก่งมากค่ะ อายิ้มนั่นแหละสวยลูก อ่า น้องก้าว
ว้า
อ่า น้องก้าวนั่งบนเต่าเก่งมากค่ะ
มันก้มหน้าให้หนูนั่งอ่ะ
เอานั่งนั่งเร็วๆพี่เขาจะเอารูปไปลงเพจนี่นั่งลง
นั่งเลยค่ะ พี่ก้าวนั่งเลยลูกนั่งเลย
นี่นั่งลง
เย้ เด็กๆเล่นกับแมวได้นะคะ เด็กๆเล่นกับแมวได้นะคะ
กินข้าวกับอะไรวันนี้ถามมาดิ
ข้าวกับอะไร
กินข้าวอะไรคะ
ทำไมคะอ้าวมันไม่พูดอ่ะ
มันไม่พูดอ่ะ กลัวพี่ก้าวหรือเปล่า
กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับอะไรคะ
อ้าว
ไม่พูดอีกแล้ว
โอ้พี่กาพี่กา
ปีกา
พี่กา
กินเลยลูกกินเลยค่ะ
กินในตะกร้าเยอะ
กินเลย
แต่ใครเป็นคนเปิด
มองมันออกเองมันหาหมองออก
เก่ง เนาะ
เอ้า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เหมือนมันใส่กระโปรงข้างหลังเลย
น่ารักเลยอ่ะ
ไม่ มัน มัน มันเป็นเหมือนกวางนะทุกคน แต่ว่ามัน มันจะเป็นแบบตัวเล็กๆอ่ะ แล้วมันจะมีแบบเหมือนใส่กระโปรงข้างหลังเนี่ย ดูดิ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรพี่ก้าว
อ่าพี่ก้าวกำลังให้ข้าวแก
พี่ก้าวภาษาอังกฤษว่าอะไร ฮะดัง
ชีบ
เยียบ
<laughs> ยิบ
อุ้ย
ชีบลูก
มันกินตลอดเลย
อ่า
ๆมันหิวอะมั้ง
อุ้ย
หนูก็เอาใบ
อุ้ย
เอายื่นไกลๆดิ